คุณผู้ชมคะและอีกหนึ่งความน่าสนใจนะคะของห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอน้ำพอง นั่นก็คือข้างหลังของเต้าเองค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งมุมการเรียนรู้เลย ก่อนที่เรานะคะจะไปดูมุมกิจกรรมมุมการเรียนรู้ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักนะคะกับครูบรรณรักษ์กันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเดี๋ยวรบกวนนะคะ แนะนำตัวให้คุณผู้ชมได้รู้จักสักนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุทธิการหมั่นเรียนนะคะ เป็นครูบรรณารักษ์ประจำห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอน้ำพองค่ะ
และนี่นะคะก็เป็นผู้ดูแลนะคะทุกวันเลยนะคะจะมีครูบรรณรักษ์นะคะในการให้บริการประชาชนอยู่
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวต้องขออนุญาตเรียกว่าครูปอเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้
โอ้ยครูปอคะด้านหลังนี้ค่ะ
<chuckles> ค่ะ
น่าสนใจมากเลยเพราะว่า เต้าไม่เคยเห็นที่ไหนเลยที่เป็นมุมการเรียนรู้สำหรับเด็กขนาดนี้
ใช่ค่ะ
ข้างหลังนี้เป็นการเรียนการสอนอะไรบ้างคะ
มุมที่เห็นด้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นมุมเด็กค่ะ ซึ่งเราจะมีสื่อวิดีทัศน์ แล้วก็มีเครื่องเล่น แล้วก็มีเกม มีของเล่นที่ส่งเสริมพัฒนาการของเด็กค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ เราก็จะมีหนังสือนิทาน ซึ่งเป็นนิทาน3ภาษาด้วยค่ะ
และข้างหลังนะคะเรียกได้ว่าเหมือนเป็นโฮมสคูลเลย
ใช่ค่ะ
ที่เรานะคะเด็กๆสามารถมาเรียนรู้ที่ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีได้
ใช่ค่ะ
การเรียนการสอนยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ มีผู้ใช้บริการนะคะ ได้ ใช้พื้นที่ของห้องสมุดเราทำกิจกรรมโฮมสคูลค่ะ ซึ่งเราจะเห็นด้านหลังนะคะ ก็จะมีผู้ใช้บริการที่เป็นคุณแม่แล้วก็คุณลูกนะคะ มาทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ ซึ่งเป็นการโฮมสคูลค่ะ เพื่อ ส่งเสริมพัฒนาการแล้วก็การเรียนรู้สำหรับเด็กๆค่ะ ว้าว
คุณผู้ชมคะและนอกจากว่าจะให้บริการหนังสือหรือเป็นที่พักผ่อนในการเสริมความรู้นะคะหาความรู้เพิ่มเติมมากไปกว่านั้นยังมีมุมเด็ก
ทางห้องสมุดของเรานะคะ ก็จะมีสื่อที่เป็นอินเทอร์เน็ตทีวี มีหนังสือ3ภาษา แล้วก็ยังมีเกี่ยวกับของเล่นที่ส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ของเด็กอีกด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะและนี่นะคะก็เป็นมุมการเรียนรู้นะคะที่น่าสนใจมากเลยซึ่งวันนี้ค่ะเต้าเจอคุณแม่แล้วก็เด็กๆนะคะกำลังโอ้โหเล่นของเล่นกันอย่างสนุกสนานและเต้าแอบได้ยินน้องพูดภาษาอังกฤษด้วยตัวเล็กแค่นี้สามารถพูดภาษาอังกฤษได้แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักคุณแม่กันก่อนเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้คุณแม่นะคะแนะนำตัวให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันนิดนึงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออรพิน ทิพยาวัฒนาชัยค่ะ มาใช้บริการที่ห้องสมุดกับเด็กๆอยู่เป็นประจำค่ะ
โอ้โห เพราะว่าเต้าเห็นว่าน้องแอบพูดภาษาอังกฤษด้วยค่ะคุณแม่น้องพูดเป็นตั้งแต่กี่ขวบคะเนี่ย
ค่ะ น้องก็ น้องเริ่มพูดตั้งแต่น้องหัดพูดได้ค่ะ เพราะว่าสอนตั้งแต่ตอน 11 เดือนคนแรกค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการอ่าน
ค่ะ
ค่ะ จนกระทั่งให้ที่ส่งน้องคือจัดโฮมสกูลให้ลูก เริ่มเปิดเทอมก็จะมีวันละ 3-4 วิชาค่ะ มาเรียนที่นี่ครึ่งวันแล้วก็กลับไปที่บ้านค่ะ
คุณผู้ชมคะและภาพที่เห็นนี้นะคะก็เป็นความสนุกสนานอลหม่านมากเลยนะคะคุณแม่คะอยากจะถามความรู้สึกคุณแม่สักนิดนึงว่าห้องสมุดตรงเนี้ยค่ะให้อะไรกับคุณแม่บ้าง
ค่ะ ก็ห้องสมุดก็ให้อะไรกับเด็กๆแล้วก็คุณแม่เยอะเป็นการหล่อหลอมนะคะ หล่อหลอมพฤติกรรมของเด็กจนกว่าตั้งแต่เขาเล็กๆจนเขาโตเป็นเกราะป้องกันคุ้มกันเขาอย่างดีค่ะ ที่จะไม่หลงไปกับโซเชียลโดยเฉพาะในปัจจุบันนี้นะคะ
อำเภอน้ำพอง เป็นอำเภอเดียวที่มีห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี ซึ่ง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม พุทธศักราช 2536 ครับ
และตอนนี้นะคะแต้วพาท่านผู้ชมมาลุยถึงที่แล้วค่ะนี่นะคะเป็นร้านกุดน้ำใสชาไทยนะคะนอกจากให้บริการเครื่องดื่มนะคะกาแฟและขนมแล้วยังเป็นบ้านหนังสือชุมชนอีกด้วยนะคะที่ให้บริการหนังสือกับประชาชนที่ตำบลนี้อีกด้วยค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในร้านกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ แล้วก็สำหรับร้านกุ่นน้ำใสชาไทยแห่งนี้นะคะ ก็เป็นร้าน ชาไทยประจำบ้านกุ่นน้ำใสตำบลกุ่นน้ำใสนะคะ แล้วก็เป็นบ้านหนังสือชุมชนด้วย บ้านหนังสือแห่งนี้ได้รับส่วนหนึ่งได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิ SCG ค่ะ ให้การสนับสนุนโต๊ะหนังสือ ชั้นวางหนังสือ สำหรับให้ทางกศน.มาวางหนังสือเพื่อที่จะให้ประชาชนที่มาซื้อชาไทยนะคะ ได้นั่งอ่านระหว่างรอซื้อ ชานะคะ
ค่ะ สำหรับดิฉันนะคะ นางลัคนาใบลาดนะคะ ตำแหน่งครูอาสาสมัครกศน.อำเภอน้ำพองค่ะ ก็จะรับผิดชอบตำบลกุดน้ำใสและก็ตำบลน้ำพองนะคะ สำหรับเราก็จะมาจัดกิจกรรมในการส่งเสริมการรู้หนังสือนะคะ และก็ที่แห่งนี้เราก็จะมาสนับสนุนเรื่องของหนังสือพิมพ์ชุมชนค่ะ จะให้ประชาชนเข้ามาใช้บริการหนังสือพิมพ์ของเรานะคะ